สวัสดีครับพี่น้อง อ่า ผม บอกขายตู้ลำโพงมือสองนะครับมีอยู่ยี่สิบลูกนะครับ เสียงต่ำตู้ ดับเบิลยู สิบแปดนิ้ว สิบสองลูกนะครับ เสียงกลางแฝนนะครับดอกสิบห้า สองคูณหนึ่งมีแปดใบนะครับ รวมแล้วยี่สิบใบนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากคลิปนี้ไว้กับพี่บอง袈 อินดี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรผมไว้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม สอง เจ็ด หก หก สอง นะครับ ศูนย์ สาม สอง เอ้ยไม่ใช่นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม สอง เจ็ด หก หก สอง นะครับ เป็นตู้ W สูงเมตรยี่สิบนะครับดอกสิบแปดนิ้วพร้อมใช้นะครับ มียี่สิบใบนะครับ ทางทางนี้ด้วยนะฮะ ด้านหลังนี้เป็นสปีคอนทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับมีดอกด้วยนะครับผมขายด่วนนะครับ ผมต้องการจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ ตู้ W นะครับขอบเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ เป็นขอบเหล็ก นี่ผมตั้งไว้ในบ้านสิบหกใบนะครับมีทั้งหมดยี่สิบใบ นะครับ เบอร์ผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม สอง เจ็ด หก หก สอง นะครับ ต้องมารับเองนะครับผมอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากคลิปนี้ไว้กับพี่บองǂา อินดี้นะครับ ที่ YouTube นะครับ ผมต้องการ จะเปลี่ยนนะฮะ ตู้ W เมตรยี่สิบนะครับผมขายตามสภาพนะครับ สี่หมื่นนะครับยี่สิบใบสี่หมื่นนะครับ หรือว่าใครอยากได้ทั้งวงนะครับ โทรมาคุยกับผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม สอง เจ็ด หก หก สอง นะครับ แต่นี้ผมจะขายเฉพาะตู้ก่อนนะครับ ครับผมผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสนใจก็โทรมานะฮะ หรือติดต่อทาง พี่บองǂา อินดี้นะครับ เดี๋ยวผมต้อง ถ่ายทำคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ